ทันพอดี คราวนี้คงต้องจากกัน จริงๆแล้ว ฉันจะได้
มันอะไรกันเล่า อะไรกันเนี่ยเมนมะ เล่นซ่อนหาไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้นถ้าหาเธอไม่เจอ มันก็ไม่จบนะสิ เอาหรือยัง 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 เอาหรือยัง
เอาได้เลย
เสียงเมื่อกี้มัน
เมมมาน่ะ เล่นซ่อนหาไม่เก่งเลยเนอะ